สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าค่ะนะคะทีวีพูนะคะ อ่ะ ขอ QR code ขึ้นก่อนเลยนะคะ แล้วก็สแกนกันก่อนเลยนะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคะกินแล้วออกมาหล่อออกมาสวยอร่อยด้วย อร่อยมากด้วยไม่ได้อร่อยธรรมดานะ อร่อยมากใส่น้ำนิดเดียวนะ กินวันละซองนะ ตัวนี้ลาลูน่ากรีนไฟเบอร์ขอสแกน QR code ก่อนนะคะ1แถม 1 ราคาเพียง 590 นะฮะ1แถม 1 ราคาเพียง 590 นะฮะสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะฮะทำไมกินแล้วหล่อกินแล้วสวยกินแล้ว slim กินแล้วเสียเปี้ยปังนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดตัวหนึ่งก็คือแอปเปิลเขียวใครลดน้ำหนักใครลดความอ้วนเขาให้กินแอปเปิลเขียวนะฮะแล้วก็สารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่น ตัวนี้กินแล้วละดื่มก็ไม่เสร็จปั๊บเนี่ยลมหายใจจะหอมเป็นเมลอนญี่ปุ่นเลยนะฮะแล้วก็มีสารสกัดจากนี่เลย psyllium husk psyllium husk ช่วยในเรื่องของการทำให้เราอิ่ม แล้วก็ดึงไอ้พวกไขมันต่างๆ ที่อยู่ตามผนังลำไส้เนี่ยให้หลุดออกมานะฮะนั่นก็คือการดีท็อกนั่นเองใครท้องผูกบ่อยๆ ใครที่ไม่ค่อยขับถ่ายกินลาลูน่ากรีนไฟเบอร์ยังไงก็ขับถ่ายอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการไปกินหมูกระทะของปิ้งของย่างของทอดนะฮะแล้วก็ของไหม้ต่างๆ ก็กินไปหมดนะมันไม่ออกนะคะมันยังเกาะอยู่ตามลำไส้ทิ้งไว้นานๆมันอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้นะฮะต้องดีท็อกด้วยลาลูน่านะคุณผู้ชมนะฮะอร่อยด้วยหุ่นเสียด้วยหุ่นเพรียวด้วยนะฮะนอกจากนั้นยังมีพรีไบโอติกดูแลระบบลำไส้ของคุณให้แข็งแรงโดยตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมนะฮะ1แถม 1 590 1แถม 1 590 คุณผู้ชมนะอร่อยอร่อยมากด้วยให้ลอง 590 ก่อน 1 แถม 1 นะฮะสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคะอ่ะกระแสแอนโทเนียต้องบอกว่าดังไปทั่วโลก ดังไปทั่วประเทศ ดังไปทั่วจักรวาลนะคุณผู้ชมนะฮะล่าสุดนี้นะฮะก็เป็นมหกรรมการลอยกระทง ซึ่งก็ประเทศไทยนี่ก็เป็นต้นแบบต้นคิดในการลอยกระทงนะฮะ มีมายาวนานแล้วนะคุณผู้ชมนะคะล่าสุดนะคะก็บอกว่าหลังจากมาที่สุวรรณภูมิก็เขาเรียกว่าเรียกสื่อ เป็นนางงามคนเดียวในประเทศไทยนะคะที่เรียกฟ้าเรียกฝนเรียกสื่อใหญ่ ๆ มาได้นะนางงามคนอื่นทำไม่ได้นะคะมีแค่ แอนโทเนียโพซิลเท่านั้นนะคะหลังจากไปออกรายการไปโชว์ตรงโชว์ตัวมานะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ คนก็เห็นว่าเดี๋ยวมันจะมีงานลอยกระทงนะฮะล่าสุดนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะมาร่วมงานนะคะสืบสานประเพณีไทย กิจกรรมการลอยกระทงณอุทยานแห่งชาติเบญจสิรินะคะซึ่งก็มีคนมารอเจอรองนางงามจักรวาลนี่นะคะเขาบอกเจ้าตัวเผยดีใจมากที่ได้มาในงานในครั้งนี้ เพราะตนเองเนี่ยอยากมาลอยกระทงกับครอบครัวบ่อยๆนะฮะอยากจะมาลอยกระทง แล้วก็ชอบลอยกระทงกับครอบครัวบ่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมกันนี้สาวแอนโทเนียก็ตอบเรื่องนะกระแสข่าวลือว่า เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแม่ปุ้ยออกมาไลฟ์สดว่ามีนางงามบางคนเนี่ยนะคะออกมาเมาส์สาวแอนโทเนียว่าอยากจะกระโดดถีบให้ตกเวทีนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ข่าวลือที่ว่าเซนิสนะคะปาลาติโอสนะคะนางงามจักรวาลคนล่าสุดชาวนิการากัวเนี่ยนะคะแอบอาจจะคืนมงกุฎนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าประเทศโดยเฉพาะเรื่องของรัฐบาลเผด็จการทหารเนี่ยห้ามเข้านะคะห้ามเข้าแล้วผู้จัดการก็โดนรวบนะคะแล้วก็ส่งกลับไปเม็กซิโกนะคะ ประเด็นที่คนไม่ชอบวงการนางงามตอนนี้ก็ประกวดก็มีอยู่แล้วคนไม่ชอบอันนี้น้องเขาตอบใช่ไหม ก็บอกประเด็นที่คนไม่ชอบนะคะวงการนางงามตอนไปประกวดก็มีอยู่แล้วค่ะคนไม่ชอบคนที่ชอบคนที่พูดแบบหนึ่งคนที่คิดว่าจะไม่พูดแต่เราก็ต้อง move on ค่ะเพราะว่าเราทำให้ทุกคน happy นะคะเราไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องที่อะไรที่ดีเหรอที่ดีค่ะฉันว่าสคริปต์มันแปลกๆนะ กับประเด็นข่าวลือรับตำแหน่งแทนนะคะและก็เป็นประเด็นของเชนิสวาลาติโอสนะคะมิสยูนิเวิร์สคนล่าสุดเนี่ยนะคะก็ยินดีค่ะแต่อย่าไปเชื่อข่าวอะไร มันยังไม่ชัวร์นะคะเพราะองค์กรมิสยูนิเวิร์สไม่ได้ประกาศอะไรเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสนะคะเชียร์เขามากกว่านะคะมากกว่าที่ว่าจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรนะคะไม่อยากให้ใครไปโฟกัสเรื่องนี้และไปปั่นให้เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเพราะเขาเนี่ยก็มี moment ของตัวเองเขาเพิ่งชนะระดับโลกมาและเราก็ควรที่จะยินดีกับเขาส่งพลังบวกให้เขานะคะก็ยังไม่ได้มี โอกาสได้คุยกันเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่คนอื่นเนี่ยสร้างขึ้นมาและเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปโฟกัสกับข่าวที่มันไม่จริงค่ะอันนี้น้องแอนโทเนียโพซิลตอบนะคะเด็ดสุดนะคะ นี่ข่าวต่อไปใช่ไหมคะ เด็ดสุดเลยเขาบอกแซมมี่นะคะแซมมี่นะคะอันนี้ละมิดชุดอะไรนะชุดเพลิงไฟเหรอคะลอยกระทงแบบใหม่ไหนไปดูหน่อยสิเป็นยังไงอ่ะ นี่เหรอ นี่เด็ดแล้วเหรออ่ะนะครับในวันลอยกระทงเหล่าคนในวงการบันเทิงก็ออกมาสวมชุดนะคะสวยๆนะฮะแปลงร่างเป็นนางนพมาศนะคะอีกคนหนึ่งนะคะที่ปีนี้ก็มาแบบมาแปลกแหวกแนวกันเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือดารานักแสดงสาวแซมมี่คาเวลนะคะสวยระดับความแซ่บนะคะแซมมี่คาเวลหรือมีหรือจะธรรมดาล่าสุดนะคะเปิดตัวในแม่น้ำนะคะโชว์ชุดสวยนะคะ ปังนะคะกับกีฬาที่เจ้าตัวชื่นชอบก็คือการเล่นเซิร์ฟนะคะ แต่วันลอยกระทงทั้งทีเนี่ยนะคะเจ้าตัวก็จัดเต็มแปลงโฉมเป็นกระทงนะคะแต่งหน้าเป็นเพลิงไฟประหนึ่งเทียนนะคะพร้อมใส่นะคะกระทงตรงกลางเอวลอยในแม่น้ำนะคุณผู้ชมนะคะนี่เลยนะคะเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะแสดงว่าน้องเนี่ยชอบกีฬาเซิร์ฟมากๆด้วยเช่นเดียวกันกีฬาในนี้ก็จะเล่นในทะเลด้วยในบึงด้วยนะคุณผู้ชมนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยยังโพสต์วิดีโอในอินสตาแกรมขนาดเล่นเซิร์ฟในชุดกระทงที่พร้อมแคปชั่นอยากเป็นกระทงให้กระเทยแฮชแท็กลอยกระทง 2023 ค่ะนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เป็นคลิปตลกๆมาให้ดูนะคะเล่นกันในบึงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ากีฬาพวกนี้ก็ต้องซ้อมกันดีๆนะคะไม่ใช่ว่าจะไปเล่นกันทุกคนนะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคุณผู้ชมนะคะ เทศกาลวันลอยกระทงยังไม่จืดจางหายไปนะคะ นางนพมาศโชว์ความสามารถพิเศษนะคะ เลียนเสียงหมานะคะ จนคนดูขำกลิ้ง อาจจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เสียงที่สองนะคะ เสียงสุนัขหานมแม่ค่ะ เสียงที่สามค่ะ เสียงสุนัขทะเลาะกัน ค่ะ เสียงที่สี่นะคะ เสียงสุนัขหอนค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เสียงสุนัขถูกรถชนแล้วเกิดอาการบาดเจ็บค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นะครับปีหน้ามาลง Miss Universe Thailand นะคะ จะได้มาทำเสียงให้แม่เต๋าดูนะคุณผู้ชมนะคะแม่เต๋าทำได้แต่เสียงแมวค่ะ ว้าวว้าวนะคะ นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะฮะใครที่อยากจะกิน แต่อร่อยแล้วก็กลับมามีรูปร่างที่ดี หุ่นดีทั้งผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดเลยพุงโยโย่พุงย้อยย้อยโยโย่เอฟเฟกมา ลองกินลาลูน่ากรีนไฟเบอร์และคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ให้ลองกินกันลาลูน่ากรีนไฟเบอร์หรือคนที่ท้องผูกเป็นประจำกินลาลูน่าค่ะนะคะ ตัวนี้จะช่วยขับถ่าย 1. สารสกัดจากแอปเปิลเขียวเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนัก 2. สารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมนะรสชาติจะอร่อยแล้วก็หอมหวานนะคะ แต่ไม่อ้วนนะคะ กลิ่นหอมจะออกทางลมหายใจเลย มี psyllium husk นะคะ ช่วยในเรื่องของการไปดึงไอ้ไขมันต่างๆ ที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ให้หลุดออกมา ผนังต่างๆ ไอ้ไขมันต่างๆเนี่ยมันจะมีทั้ง ของปิ้งของย่างของทอดของมันนะคะ ที่ไปเกาะอยู่มันไม่หลุดออกมาหมดนะคะ เราต้องดีท็อกดึงมันออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็มีพรีไบโอติกดูแลระบบลำไส้ของคุณให้กลับมาแข็งแรง เหมือนเดิมด้วยเช่นเดียวกัน 1 แถม 1 590 นะคะ อร่อยด้วย หุ่นดีด้วย 1 แถม 1 590 เองนะคะ ราคาไม่แพงเลยสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ